โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายซี่ วันนี้ได้เวลาพบกับ ห้า อันดับตัวละครดังพลุแตก มีตัวอะไรบ้างไปกันเลย อันดับที่ ห้า ลืมกันไปแล้วหรือยัง เขาคือชายที่ปฏิวัติมาตรฐานวงการ mod Friday Night Funkin' ว่า mod ที่ดีต้องมีทั้ง cutscene บทพูด และเพลงที่มีเอกลักษณ์ ชื่อของเขาคือ หัวระเบิดวิตตี้ ช่วงเวลานั้นเนี่ย ดังเป็นพลุแตกเลย ก่อนที่หลังๆเนี่ยจะมี mod Neo ตามมาภายหลัง อันดับที่ สี่ อยู่ๆ วงการ mod ก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อโบสถ์แห่งหนึ่ง ที่ boyfriend และ girlfriend มาถึง ก็ได้เจอกับแม่ชีที่ดูเป็นมิตร แต่ทว่าร่างที่แท้จริงของเธอคือปีศาจที่มีชื่อว่าซาบมาพร้อมกับอาชญากรมีค่าหัวที่ไม่แพ้กับลูฟี่ เขาคือรัฟชายที่เสียงดังจนโบสถ์แทบพัง ซาบและรัฟทำให้เกิดกระแส Friday Night Funkin' อีกครั้ง โหดจริง ๆ อันดับที่ สาม ในช่วงนี้ mod ออกมาเป็นดอกเห็ด แต่ก็ไม่มีอันไหนที่โดดเด่นเร้าใจ ชวนให้คีย์บอร์ดไฟไหม้ ทว่าอยู่ๆผู้พัฒนาก็ได้ปล่อยตัวละคร สิบโทในตำนาน กับรถถังคู่ใจประจำค่ายนิวกราว เขาคือแท้งแมนที่ชอบเล่นมุกใต้สะดือ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความลับตัวตนที่แท้จริง ภายใต้ผมสีแดง ตามุ้งมิ้ง ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็ girlfriend นี่แหละ จะได้รู้กันสักทีว่า แฟนสาวเป็นมนุษย์หรือปีศาจกันแน่ ออกมาปุ๊บเซิร์ฟเวอร์ระเบิด อันดับที่ สอง ในขณะที่ mod ต่างๆ มีปุ่มกดทำนองแค่ สี่ ปุ่ม ชายคนนี้ได้โผล่ออกมา และสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้วงการ mod สั่นสะเทือน แช็กกี้ ชายสุดอินดี้ที่มาพร้อมกับหมาสุดรัก สกูบิดู แถมทำให้ผู้เล่นลิ้มรสความท้าทายระดับพระเจ้าด้วย เก้า ปุ่มกด ไม่แน่ ในอนาคต พวกเราอาจต้องใช้เท้าเล่นด้วยก็เป็นได้ อันดับที่ หนึ่ง ตอนนี้ไม่มี mod หน้าไหน มาฉุดชายคนนี้ไว้จริงๆ ซอมบี้โรคจิตกระหายเลือด ทริกกี้ ที่อัปเกรดทั้ง cutscene และร่างสามไฟนรก พร้อมกับปุ่มไฟที่กดทีไรก็เพิ่มความหัวร้อนให้กับผู้เล่นเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังทำให้แฟนซีรีส์ Madness Combat แอนิเมชันชื่อดังในยุค สองพัน รู้สึกปลื้มปริ่มว่าแล้วขอตัวไปเล่นอีกรอบเพื่อความฟิน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ห้า อันดับขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.